พื้นฐานและรากฐาน คือส่วนสำคัญที่จะทำให้คุณตามหาสิ่งที่คุณสนใจ จากจุดเริ่มต้น หนังสือเล่มนี้นะคะ How to be Better at Almost Everything ได้กล่าวถึงทักษะที่คุณสนใจ การที่คุณจะค้นหาสิ่งที่คุณสนใจนะคะ คุณสามารถค้นหาได้ด้วยการสังเกตจากสิ่งที่คุณชอบ อาจจะเป็นเหมือนกับกำปั้นทุบดิน แต่ว่าการค้นหาสิ่งที่ชอบ คือหน้าที่ที่เราจะต้องตามหาด้วยตนเอง อาจจะสังเกตว่าคุณชอบอะไรล่ะครับ คุณชอบงานไม้ วาดภาพ ทำสวน ทำอาหาร ฝึกสุนัข ซึ่งคุณอาจจะทำธุรกิจจากทักษะที่คุณชอบได้ และทำได้เก่ง หรืออาจจะอยากทำเพลงให้ใครสักคนมาจ้างให้คุณแต่งเพลง ไม่ว่าจะด้วยบทบาทใดก็ตามในความฝันของคุณ ให้คุณเริ่มจากตามหาสิ่งที่คุณชอบและสนใจ กฎเหล็กที่ได้เคยกล่าวไว้ นั้นจะต้องฝึกทักษะใหม่ๆเสมอ ทักษะใหม่ๆที่ว่า คือทักษะที่คุณเลือกแล้ว ว่าคุณจะทำสิ่งนั้น เลือกมาสิ่งเดียว และทำในระยะสั้น จนเริ่มที่จะมีทักษะและเก่งมากพอสมควร และเก่งลึก และทำสม่ำเสมอ อย่างเช่นนะคะ ทำอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง ต่อวันนะ เพื่อฝึกฝนทักษะในด้านที่คุณเลือกแล้วว่าคุณอยากจะเก่งให้มากกว่านี้ นี่คือจุดเริ่มต้นและรากฐานของการเลือกสิ่งที่คุณสนใจ อาจจะมากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นหนึ่งชั่วโมงเป๊ะๆแบบนั้นนะคะ เอาตามที่คุณมองว่าสะดวกแล้วก็แล้วแต่ในสิ่งที่คุณเลือกทำด้วย อ่า คุณจะทราบดีนะคะว่ามันมากหรือน้อยไปแค่ไหน ต้องประมาณไหนนะคะ ในการฝึกแต่ละวัน ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มั่นใจในจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ สำหรับคนที่เคยฝึกในด้านเดียวกับคุณเนี่ย ก็คือบางคนก็อาจจะจ้างโค้ชมาเพื่อย่นระยะเวลาหรือว่า เอ่อ แนะนำก็ได้นะคะ ส่วนพอคุณพบทักษะที่คุณชอบแล้วเนี่ย ให้คุณนะคะ โฟกัสในทักษะที่จำเป็นนี้ และจะต้องเป็นทักษะที่เป็นเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ด้วย เช่น ถ้าคุณต้องการเป็นมือกีตาร์ อะ กีตาร์ดนตรีประเภทไหน คันทรี แจ๊ส หรือว่าแบบไหน ที่คุณชอบ คุณต้องกำหนดว่าคุณจะเริ่มจากตรงไหน นะ อ่ะ ชอบคันทรีก็ฝึกคันทรี ฝึกทุกวัน ฝึกวันละชั่วโมงหรือมากกว่านั้นแล้วแต่ นี่คือจุดเริ่มต้น แล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอ เริ่มต้นที่ตรงนี้ก่อน หรือจะเป็นกีฬา หรือจะเป็นวาดรูปนะคะ หรือจะเป็นเลี้ยงสัตว์เลี้ยง ก็คือหาความรู้นะคะ หรือเป็นนักเขียนก็ดูบริบทการเขียนของบทต่างๆนะคะ ถ้าจะเป็นบทตลกก็ลองดูลักษณะบทที่มันคารมคมคาย เอ่อ อ่านแล้วคุณก็สะดุดคุณก็ตลกแบบนี้ก็เรียนรู้นะคะ แล้วก็ฝึกฝนทักษะนั้นนะคะ เพื่อให้มันตรงกับเป้าหมายของคุณ ที่คุณเลือกมาแล้วหนึ่งอย่างนะคะ หาเวลาทำมันก็คือแบ่ง คุณต้องแบ่งเวลา และเริ่มทำเลย เดี๋ยวนี้เลย วันนี้เลย อย่างนี้นะคะ อริสโตเติลเคยสอนไว้ว่า หนทางที่ถูกต้องในการดำเนินชีวิตมีแค่หนทางเดียว ซึ่งหนทางนั้นก็คือการดำเนินชีวิตให้ได้ถูกต้อง อ่ะ เอาใหม่นะ อริสโตเติลกล่าวว่า คนที่มีความสุขคือคนที่ใช้ชีวิตตามหลักศีลธรรมอันดีงาม รวมถึงมีสิ่งนอกกายที่ดี เขาไม่ได้มีความสุขแค่บางช่วงของชีวิต แต่เขามีความสุขตลอดชีวิตนะคะ แล้วก็ อ่ะ อริสโตเติลยังสอนอีกว่าการดำเนินชีวิตให้ได้อย่างถูกต้องก็คือ การทำสิ่งที่เราชอบ ทำแล้วมีความสุขและดีต่อผู้อื่น อีกคนนึงค่ะ นักบุญโทมัส สืบทอดแนวคิดของอริสโตเติล เขาได้พูดถึงความสุขว่าเกิดจากการเพลิดเพลินไปกับสิ่งที่ดี และถูกต้อง นักบุญโทมัสเคยกล่าวและเขียนไว้ว่า ไม่มีสิ่งนอกกายใดที่เติมความปรารถนาของเราจนเต็ม ความสุขที่แท้จริงเกิดจากในจิตใจของเราเท่านั้น นักปราชญ์ทั้งสองคนเนี่ยก็คือพูดในขณะที่เนี่ยตอนเนี้ยขณะที่คุณยังมีชีวิตอยู่นะคะอ่ะคุณจะหาความสุขส่วนมากได้จากอะไรบ้างนะคะ สั่งสมความรู้ค่ะ มีศีลธรรมอันดี มีมิตรภาพนะคะ แล้วก็มีความมั่งคั่งอย่างชาญฉลาดนะคะ ความมั่งคั่งเนี่ย ควรมีในปริมาณที่ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป ให้มันช่วยหล่อหลอมให้คุณกลายเป็นคนที่ได้ประโยชน์อะไรจากการทำดี ความมั่งคั่ง แต่ก็ชั่งน้ำหนักด้วยกับเงินกับผลประโยชน์ที่ได้ต่อตนเองกับสิ่งที่ทำให้กับผู้อื่นนะคะ อย่างเช่นหารายได้ได้มากเป็นล้านดอลลาร์นะคะ อ่ะ แล้วก็แบ่งในการบริจาคนะคะ ช่วย ช่วยเหลือคนหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่คุณทำข้อแรกไปสม่ำเสมอแล้วนะคะ ก็ให้คุณโฟกัสค่ะ ข้อสองนะ แต่ทักษะที่จำเป็นตามเป้าหมายที่คุณ คุณตั้งเป้าไว้นะคะ อย่างเช่น คุณอาจจะยังทำบางเรื่องไม่ได้ใช่ไหมคะ เช่นจับปิกกีตาร์ให้ถูกต้องอ่ะสมมติอย่างเงี้ย คุณก็ต้องฝึกแยกเทคนิคต่างๆนะ จนกว่าที่แบบจะทำได้โดยที่คุณก็ไม่ต้องรีบนะคะ กว่าจะเก่งเนี่ย ไม่ว่าจะอะไรมันก็ต้องใช้เวลานะคะ แต่ก่อนนั้นเลยเนี่ยต้องตัดสินใจที่จะทำเดี๋ยวนี้เลยก่อนนะคะ แล้วก็มีวินัยด้วยนะคะ การที่ใช้เวลามากเป็นพิเศษเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่คุ้มค่านะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะได้ผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการจะฝึกนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ การฝึกเนี่ย เทคนิคเนี่ย เราอย่าลืมว่าเราฝึกไปเพื่อในทำตามเป้าหมายที่เราต้องการใช่ไหม อ่ะ โอเค เมื่อกี้ก็ยกตัวอย่างเป็นนักเขียนบทความตลกนะคะ แล้วก็รวมถึงนักดนตรีนะคะ วิเคราะห์ว่าหาว่าเออทำไมการเขียนหนังสือให้ตลกเนี่ยมันมันต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ย มันต้องดูแบบย้อนแย้งคมคายยังไงนะคะ ก็ศึกษานักเขียนที่คุณชอบอย่างนี้นะคะ เอ่อ เอามาอ่านดูผลงานของเขาก็ได้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็นำทุกชิ้นส่วนที่คุณได้ฝึกฝนเนี่ยนะคะ มาประกอบกัน จนมันซับซ้อนนะคะ และสุดท้ายนะคะ สิ่งที่ฝึกมานั้นเนี่ย ให้มันฝึกฝนแล้วเราก็เริ่มแล้วค่ะ ที่จะเพิ่มระดับความยากขึ้นมานะคะ ฝึกฝนแต่ละส่วนเป็นประจำส่วนง่ายๆนะคะ แล้วก็ให้ครบนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยเข้ามาขั้นที่ว่าฝึกแล้วก็เพิ่มระดับความยากนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าต้องการฝึกจับคอร์ดหรือเปลี่ยนจากเขียนหนังสือ เอ่อ สามร้อยคำก็เป็น หนึ่งพัน คำเป็นต้นนะคะ การเพิ่มระดับความยากเนี่ย ยังคงจะต้องอยู่ภายใต้เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ด้วยนะคะ อย่าเพิ่มความยากของการฝึกซะจนมันผิดเป้าหมายเกินไปนะคะ แบบนี้นะคะ เริ่มจากเป้าหมายในใจของคุณก่อนเลยนะคะ เป้าหมายอาจจะเป็นว่าคุณต้องการทำไปฝึกไปเพื่อแข่งขันกับคนอื่นให้ชนะ หรืออาจจะต้องการแสดงเทคนิคต่างๆ ศิลปะการต่อสู้หรือนู่นนี่ให้คนอื่นดูนะคะ หรือว่าจะทำธุรกิจนะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ อ่ะแล้วก็บางทักษะคุณอาจจะไม่ได้ถนัดมากนะคะ ที่มันเกี่ยวข้องต่อเนื่องกันนะคะ อาจจะไม่ได้ถนัด แต่เราก็สามารถพัฒนาทักษะเหล่านั้นได้นะ ที่มีความเกี่ยวข้องต่อเนื่องกันนะคะ ไม่มีทักษะไหนที่จะเก่งได้ภายในใช้ระยะเวลาชั่วข้ามคืนอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ อ่า ก็ให้ความสนใจความชอบที่คุณมีทักษะพื้นฐานที่คุณค้นพบนะคะ หาให้เจอเนี่ย แล้วก็นำให้มันมาเป็นพื้นฐานอันแข็งแกร่งด้วยการฝึกฝนนะคะ ฝึกฝนและอะไรที่ไม่ใช่นะคะ ไม่ต้องนะคะ โฟกัสอย่างเดียวคือเป้าหมายนะคะ สิ่งที่คุณต้องการฝึกฝน แล้วก็ค่อยลึกลงไป ให้ลึกลงไปอีกนะคะ นี่ถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมนะคะ สู่ทักษะพื้นฐานต่างๆนะคะ เพื่อไปสู่เป้าหมาย ซึ่งคุณยังจะต้องเรียนรู้ทักษะอีกมากมายนะคะ เมื่อเมื่อคุณเก่งมากพอแล้วในแต่ละทักษะนะคะ ช่องโหว่ช่องว่างระหว่างการพัฒนาทักษะเนี่ย จากเก่งให้เป็นเก่งมากเนี่ย มันสามารถนำมาผสมผสานกับกับทักษะอื่นๆที่คุณกำลังเรียนรู้ แล้วก็เป็นเป้าของคุณด้วยนะคะ ที่มันจะเกี่ยวเนื่องกันนะคะ อย่างเช่นสมมติว่าเราทำดนตรีอะไรเงี้ย แล้วเราแบบก็ต้องมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการตลาด หรือว่าเราอยากจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการตั้งร้าน หรือว่าการสอนเป็นครูสอนอะไรแบบนี้ เราก็ต้องมีความรู้ทักษะการสอนคนอะไรแบบนี้นะคะ เราก็เอามาประยุกต์กันมามิกอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ